สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานอย่างง่าย เป็นรูปหัวใจลายดอกไม้บานแบบใหม่กันนะคะ ลายนี้เป็นลายที่น่ารักมากเลยค่ะ ลวดลายด้านหน้าจะเป็นกลีบดอกลักษณะนี้ ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ลายในวันนี้จะทำแบบริบบิ้นเส้นคู่สีทูโทนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบสีเดียวแบบสีแดงนี้ เราก็จะใช้ริบบิ้นสีเดียวกันทั้งหมดแปดเส้นค่ะ แต่ถ้าอยากได้แบบสีทูโทนแบบนี้ ให้ใช้ริบบิ้นสองสี สีละสี่เส้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ริบบิ้นกันเลยนะคะ สำหรับริบบิ้น เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองสีแรก จำนวนสี่เส้น ความยาวของริบบิ้นประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นเหมือนกัน ความยาวของริบบิ้นประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ในขั้นตอนแรกเราจะนำริบบิ้นทั้งสองสีมาเรียงสลับสีกัน แบบที่หนึ่ง ทำมาสามคู่ก่อนนะคะ โดยสามคู่แรก จะให้สีอ่อนอยู่ด้านบนค่ะ และสีเข้มอยู่ด้านล่าง แบบนี้ค่ะ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เหลือ เราจะให้สีเข้มอยู่ด้านบน และสีอ่อนอยู่ด้านล่างค่ะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาทำการ ตัดปลายริบบิ้นออกเล็กน้อยทั้งสองข้างค่ะ เพื่อให้ง่ายเวลาที่เราจะสอดพับเหรียญนะคะ ทำการวัดริบบิ้นเข้ามาที่ประมาณหนึ่งในสามของตัวริบบิ้นทั้งหมดค่ะ คือประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เซนติเมตรค่ะ กดริบบิ้นให้เป็นรอย หลังจากนี้เราจะจับริบบิ้นทีละคู่กันนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ให้ใช้มือซ้ายจับริบบิ้นคู่ที่หนึ่งเอาไว้ก่อนโดยหันด้านสั้นของริบบิ้นไว้ด้านล่างค่ะ ริบบิ้นคู่ที่สองครอบทับริบบิ้นคู่ที่หนึ่ง หันด้านสั้นของริบบิ้นไว้ด้านล่างเหมือนกันค่ะ Ribbon คู่ที่สามครอบทับริบบิ้นคู่ที่สอง ริบบิ้นสามคู่นี้สีอ่อนจะอยู่ด้านนอกค่ะ ต่อไปริบบิ้นคู่ที่สี่ให้สอดเข้าไปในช่องของคู่ที่หนึ่งค่ะ สอดและดึงให้เลยออกมาเล็กน้อย กางริบบิ้นออกและดึงเอาคู่ล่างขึ้นมาค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ จะสังเกตว่ามีริบบิ้นอยู่คู่หนึ่งที่สีไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ถ้าเราจะใส่เหรียญ เราจะวางเหรียญไว้ในขั้นตอนนี้เลยค่ะ คือวางเหรียญลงไปตรงกลาง เสร็จแล้วให้พับริบบิ้นคู่บนลงมาค่ะ คู่ที่สองทับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สามทับคู่ที่สอง คู่ที่สี่ทับคู่ที่สาม สอดเก็บและดึงริบบิ้นให้กระชับค่ะ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหลังกันนะคะ โดยใช้ริบบิ้นคู่บนทางด้านขวามือ ซึ่งเป็นคู่ที่สั้นกว่าค่ะ จับบิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอกค่ะ ใช้ริบบิ้นคู่เดิม บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่าง ดูอีกครั้งนะคะ ริบบิ้นคู่บนทางด้านขวามือ บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ออกมาด้านนอก และสอดจากข้างในออกมาข้างนอก ใช้ริบบิ้นคู่เดิม บิดริบบิ้นให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดจากบนลงล่างค่ะ เราจะทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่คู่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้ลายด้านหลังเป็นรูปดอกไม้ลักษณะนี้ค่ะ จะมีช่องหนึ่งที่สีไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำลายด้านหน้ากันแล้วค่ะ โดยจะมาทำส่วนปลายแหลมนี้ค่ะ ของรูปหัวใจ ให้พลิกริบบิ้นอีกด้านหนึ่งขึ้นมา เอาช่องที่สีไม่เหมือนเพื่อนไว้ด้านบนทางด้านซ้ายมือแบบนี้ค่ะ ช่องนี้นะคะ เราจะเริ่มจากริบบิ้นคู่บน จับพับริบบิ้นลงมาก่อนค่ะ หลังจากนั้นพับริบบิ้นออกไปทางด้านขวามือ พลิกริบบิ้นขึ้น มือขวาจับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามาลักษณะนี้ สอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ หมุนริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นคู่ถัดไปคือคู่นี้ ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นลงมาก่อน และพับออกไปทางด้านขวามือ พลิกริบบิ้นขึ้น มือขวาจับปลายริบบิ้นโค้งเข้ามา และสอดจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ คู่ที่สามก็ทำเหมือนกันค่ะ เราจะทำอย่างนี้สามคู่นะคะ ที่เหมือนกัน เมื่อครบสามคู่แล้ว เราจะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเหลือริบบิ้นคู่สุดท้ายที่สีไม่เหมือนเพื่อนนะคะ เราจะทำไม่เหมือนเพื่อนค่ะ คือจับโค้งริบบิ้นมาทางด้านขวามือ และโค้งกลับมาทางด้านซ้ายมือลักษณะนี้ค่ะ และสอดริบบิ้นจากข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะ ค่อยๆดึง เราจะได้ริบบิ้นลักษณะปลายแหลมแบบนี้ บีบส่วนปลายเล็กน้อยให้เข้าแหลมค่ะ เมื่อเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนปลายแหลมของรูปหัวใจค่ะ แบบนี้ ต่อไปเราจะมาทำส่วนที่เป็นกลีบดอกไม้กันแล้วค่ะ โดยทำส่วนที่เป็นกลีบดอกตูมด้านในก่อนนะคะ คือส่วนนี้ค่ะ ให้จับริบบิ้นโดยหันด้านส่วนปลายแหลมของรูปหัวใจไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มจากริบบิ้น คู่ด้านล่างทางด้านซ้ายมือคู่นี้ค่ะ หมุนวนริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ โดยรวบเอาริบบิ้นที่เหลือไว้ ลักษณะนี้ ริบบิ้นของเราจะมีอยู่สองเส้น เราจะใช้เฉพาะริบบิ้นเส้นสีเข้มด้านในค่ะ เส้นนี้นะคะ จับบิดหงายริบบิ้นขึ้นลักษณะนี้ให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง เราจะสอดปลายริบบิ้นเข้ามาที่ช่องนี้ค่ะ สอดจากบนลงล่างนะคะ ค่อยๆดึง ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นหมุนริบบิ้นให้ปลายแหลมหันไปทางด้านซ้ายมือค่ะ คู่ถัดไปคือคู่นี้ ทำเหมือนเดิมนะคะ จับวนริบบิ้นขึ้นไปด้านบนโดยรวบเอาริบบิ้นที่เหลือไว้ ใช้เฉพาะริบบิ้นเส้นสีเข้ม จับบิดหงายริบบิ้นขึ้นลักษณะนี้ และสอดเข้าไปที่ช่องตรงกลางนี้ค่ะ สอดจากบนลงล่าง ค่อยๆดึง ประมาณนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นอีกครั้ง คู่ถัดไปอยู่ในตำแหน่งเดิมนะคะ คือคู่นี้ค่ะ เราจะทำอย่างนี้จนครบทั้งสี่คู่เลยค่ะ เมื่อครบทั้งสี่คู่แล้ว เราก็จะมาดึงริบบิ้นเพื่อจัดให้เขาได้ รูปกลีบดอกตูมที่สวยงามอย่างที่เราต้องการก่อนค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนที่เป็นกลีบดอกไม้บานกันแล้วนะคะ คือส่วนนี้ค่ะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมาลักษณะนี้ก่อน หันด้านแหลมลงด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ เริ่มจากริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเส้นล่างเหมือนเดิมค่ะ ที่เหลือรวบเอาไว้ก่อนนะคะ Ribbon ของเรา จับวนริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ลักษณะนี้ บิดริบบิ้นไปด้านหลังให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง เราจะนับมาสองช่องริบบิ้นค่ะ จุดที่เราจะสอดจะอยู่ที่ช่องที่สองนี่ค่ะ สอดจากบนลงล่างนะคะ เขาจะโผล่ลงมาแบบนี้ จับโค้งริบบิ้นขึ้นไปด้านบน บิดไปด้านหลังให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง นับมาสองช่องริบบิ้นและสอดค่ะ ค่อยๆดึง ประมาณนี้ เส้นถัดไป คือเส้นนี้ค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ บิดไปด้านหลังให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดเข้ามาในช่องถัดมาเลยค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะได้รูปดอกไม้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำส่วนโค้งรูปหัวใจด้านบนกันแล้วค่ะ คือส่วนนี้ ให้วางริบบิ้นลักษณะนี้เหมือนเดิมค่ะ หันด้านแหลมลงด้านล่าง ริบบิ้นคู่ที่อยู่ด้านบนมีอยู่สี่คู่ เราจะใช้คู่ที่หนึ่งและคู่ที่สามค่ะ เราจะใช้คู่ที่หนึ่งและคู่ที่สามนะคะ จะสังเกตว่าปลายริบบิ้นของเราเขาจะเหลือไม่เท่ากัน เราจะมาทำการตัดปลายริบบิ้นคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สามออก ให้เขาเท่ากันก่อนค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้ว เราจะเริ่มจากริบบิ้นคู่ที่หนึ่งค่ะ คู่นี้นะคะ จับโค้งริบบิ้นมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง เปิดกลีบดอกไม้บานขึ้นมาค่ะ จุดที่เราจะสอดจะอยู่ด้านล่าง ของกลีบดอกไม้บานตำแหน่งนี้ค่ะ โค้งมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดเข้าไปใต้กลีบดอกไม้บานค่ะ ค่อยๆดันริบบิ้นเข้าไป ค่อยๆดึงให้ได้ขนาดที่ต้องการค่ะ ประมาณนี้ ต่อไปคู่ที่สามทำเหมือนกันค่ะ จับโค้งมาด้านหน้าให้ปลายชี้ลงมาด้านล่าง และสอดเข้าไปใต้กลีบดอกไม้บานค่ะ ตำแหน่งนี้ สอดจากบนลงล่างนะคะ ค่อยๆดึงให้ได้ขนาดที่ต้องการค่ะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะว่าอยากได้โค้งรูปหัวใจ ขนาดกว้างหรือว่าขนาดแคบแค่ไหนค่ะ ประมาณนี้ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้ว เราก็ตัด Ribbon ส่วนเกินทิ้งได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานลายดอกไม้บานแบบแยกสีกลีบดอก สีทูโทนนะคะ เป็นเหรียญโปรยทานรูปหัวใจค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบลายนี้นะคะ เพื่อนๆลองหัดทำดูนะคะ ถ้าหากว่าติดขัดตรงไหนหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับวิดีโอ รบกวนเขียนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ